You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ค่ะของน้ำค่ะ
สวัสดีครับน้องน้ำเชิญเลยครับ
ขอเป็นอัปเดตF&B ผลกระทบของสถานการณ์ในพม่าก่อนนะคะก็จากได้ที่พี่บิ๊กเล่าไปในช่วงแรกที่เขามีการ เรียกร้องให้ประชาชนเนี่ย มาต่อสู้กับทางรัฐบาลทหารนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็มีเหมือนการเตือนนะคะว่าไม่อยากให้ประชาชนเนี่ยเหมือนมีการเดินทางไปไหนมาไหนแบบที่อาจจะยังไม่จำเป็นและอยากให้ กักตุนพวกสินค้าของใช้จำเป็นหรือว่ายาที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ด้วยซึ่งตรงเนี้ยมันก็ไปประจวบเหมาะกับที่ว่าเมกานะคะเขามี exposure หรือสินค้าในพวกยาสามัญแล้วก็พวกสินค้า FMCG เนี่ยค่อนข้างเยอะซึ่งตรงเนี้ยเรามองว่ามันก็น่าจะมี pent up demand ให้กับบริษัทในช่วงนี้นะคะแต่สำหรับ demand สำหรับเครื่องดื่ม Energy Drink ของโอสถสภาและคาราบาวเนี่ยก็ต้องพูดว่าตามตรงนะคะว่ามันก็อาจจะได้รับ Impact หรือว่า demand เนี่ยมันน่าจะ soft ลงในช่วงนี้ที่มันมีความไม่แน่นอนแล้วก็ความวุ่นวายค่อนข้างเยอะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจากที่เราได้มีการพูดคุยกับทางบริษัทนะคะทั้งโอสถสภาแล้วก็คาราบาวเนี่ยเขาก็มองว่าในไตรมาส 3เนี่ยมันคงเป็น low season ของเขาอยู่แล้วด้วยหนึ่งเลยสถานการณ์โควิดที่มันค่อนข้างรุนแรงในช่วงต้นไตรมาสนะคะแล้วก็มันเป็น low season ของเขาอยู่แล้วเนื่องจากว่ามันเป็นหน้าฝนทั้งนี้เขาก็เลยมองว่า ผลกระทบเนี่ยอาจจะ ยังไม่เห็นได้ชัดนะคะในไตรมาส 3สำหรับตัวสถานการณ์การเมืองที่มันเพิ่งมีขึ้นมาเนี่ยแต่เขามองว่าในระยะยาวเนี่ยเขาก็ยังมองว่าตลาดพม่าเนี่ยยังเป็นตลาดที่เขาให้ความสนใจและเขาอยากจะเติบโต อยู่นะคะเนื่องจากว่าเป็นตลาดที่มีประชากรค่อนข้างเยอะแล้วเขาคิดว่ามันน่าจะสามารถ demand เนี่ยมันน่าจะสามารถดีขึ้นได้หากไม่ได้มีสถานการณ์อะไรที่มันแย่หรือมันทำให้เศรษฐกิจชะงักไปเลยอย่างรุนแรงค่ะ สำหรับทางเมกาเองเนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยกับทางบริษัทด้วยเหมือนกันนะคะว่าเขามีมุมมองกับสถานการณ์นี้เป็นยังไงคือทางเมกาเนี่ยเขาก็มองว่าในระยะสั้นเนี่ยก็เขาก็ยอมรับว่ามันน่าจะมี pent up demand จาก ความกังวลของประชาชนในช่วงนี้แหละแต่เขามองว่าถ้าหากว่าสถานการณ์ใน ต่อไปเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรแย่ขึ้นหรือว่าไม่ได้มีทิศทางที่จะทำให้ผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยมันชะงักเนี่ยเขาก็คิดว่า demand อ่ะสุดท้ายแล้วมันก็จะnormalize แล้วโดยรวมเนี่ยมันก็จะอยู่ในเลเวลที่ปกติเพราะว่าเหมือน purchasing power เนี่ยเขาก็ของพม่านะตอนนี้มันก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้เยอะขึ้นแต่ว่ามันเหมือนเป็นการเขาที่มาจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้เป็นหลักก่อนแล้วก็อาจจะลดน้อยลงแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทั้งปีเขามองว่าไม่ได้มี Impact เป็นนัยสำคัญสำหรับกลุ่มสินค้าของเมกาค่ะโดยสำหรับคำแนะนำนะคะเราก็คงยัง maintain outperform rating สำหรับตัวนี้อยู่แต่เรามองว่าเมกาเนี่ยมี position ที่ดีสุดในสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ
น้องน้ำครับพี่กวนน้องน้ำอย่างนี้แล้วกันคือถามว่า ตัวของ เขาเรียกว่าในแง่ top pick หรือว่าหุ้นที่ทางน้องน้ำเนี่ยชอบนะครับใน segment ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับก็คือที่ลิงก์กับพม่าเนี่ยไม่ว่าเป็นเมกาคาราบาวโอสถสภาเนี่ยน้องน้ำมองยังไงบ้างครับ
ค่ะ น้ำมองว่าเมกาเนี่ยก็มี positioning ที่ดีที่สุดใน3ตัวนี้นะคะเนื่องจากว่าด้วย nature ของ product เขาเนี่ยมันเป็น product ที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันถึงแม้ว่ามันจะมีสถานการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยคนที่ไม่สบายหรือป่วยเนี่ยเขาก็ยังต้องทานยากันอยู่แล้วก็พวกผงซักฟอกหรืออะไรเนี่ยเขาก็คงยังต้องใช้กันอยู่ถึงแม้ว่าจะมี การสงครามกลางเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น product ที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้สำหรับ คาราบาวและโอสถสภาเนี่ยเราก็มองว่า demand มันก็คงยังมีอยู่แหละแต่ว่า ถามว่าน่าจะเยอะเหมือนตอนที่เป็นช่วงปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตอบว่าไม่นะคะคือในประเทศพม่าเนี่ยเขาดื่ม Energy Drink เป็นเหมือน refreshment นะคะก็เหมือนอาจจะเราดื่มพวกน้ำอัดลมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางคนที่เขา consume อยู่แล้วเขาก็คง consume ตามปกติแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ออกไปไหนหรือว่าไม่ได้ไปรับประทานอาหารข้างนอกอะไรเงี้ยพวก demand out of home consumption ตรงเนี้ยมันก็อาจจะ soft ลง ในระยะสั้นนะคะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวต่อด้วยบางกอกกลาสเลยครับในเรื่องของการปรับ structure ของบริษัทครับน้องน้ำ
ได้ค่ะก็สำหรับบางกอกกล๊าสนะคะเมื่อคืนค่ะทางบริษัทเขามีประกาศออกมาว่าเขามีแผนที่จะ ทำการ restructuring ตัว Solar Business ของเขานะคะก็จริงๆมี3 transaction หลักๆก็คือเหมือนจะขายตัว subsidiary ของเขาเนี่ยไปให้กับตัว BGE ซึ่ง BGE เนี่ยเป็นบริษัทลูกอีกอย่างหนึ่งของทางบางกอกกล๊าสที่เป็นบริษัทแม่ของทาง BGC นะคะแต่ว่าไม่ได้มีแชร์ไม่ได้มีการถือหุ้นระหว่างกันแล้วพอเขาจะทำการขายให้โดยการได้เป็นเหมือนหุ้นกลับมาที่ประมาณ 27.27% แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีขายหุ้น ที่ได้มาเนี่ย 7% ในประมาณ 7% ใน 27% เนี่ยกลับคืนให้กับบางกอกกล๊าสบริษัทแม่นะคะเพื่อที่เขา ที่จะลด ปริมาณหุ้นนะคะเป็น 19% สำหรับตัว Solar Business ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีผลที่ว่าเขาอาจจะต้องเขาต้อง deconsolidate งบการเงินของตัว Solar Business เนี่ยออกไปแล้วเขาจะได้เป็น Equity Income เข้ามานะคะ แต่โดยรวมเนี่ยถ้าสรุปแล้วเนี่ย BGC เนี่ยเขาจะ นอกจาก stake ที่เขาต้องลดลงไปนะคะเขาก็จะได้เป็นเหมือน cash เนี่ยกลับมาสักประมาณ600ล้านบาท ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็มีแผนที่ว่าเขาจะเอาไปลงทุนในธุรกิจ Packaging Business นะคะ ซึ่งจากที่Analyst Meeting นะคะคราวก่อนบริษัทเขาก็มีไกด์ไว้อยู่แล้วอะค่ะว่าเขาจะ ไม่ค่อย active ในธุรกิจโซล่าแล้ว แล้วก็จะหันไปโฟกัสกับการที่เขาอยากเป็น Packaging Solution มากกว่า ซึ่งตรงเนี้ยเรามองว่าในระยะยาวเนี่ยมันถือว่าเป็นบวกสำหรับบริษัทนะคะ ก็หนึ่งคือ financial position เนี่ยเขาดีขึ้น พวก หนี้ลดลงแล้วเขาก็ยังสามารถมีเงินเนี่ยเอาไปซื้อธุรกิจPackaging ได้อีก แล้วก็การที่เขาเหมือนมีโฟกัสมากขึ้นนะคะ ตรงเนี้ยมันก็น่าจะทำให้ strategic direction หรืออะไรเนี่ยมันชัดขึ้น กว่าแต่ก่อนที่เขามีเป็นแบบ packaging แล้วก็เป็น solar business ที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันมากนักนะคะ สำหรับคำแนะนำนะคะ ตอนนี้เรา ยังมองเป็น neutral อยู่นะคะ แต่สำหรับ target price เนี่ยอาจจะ under review เนื่องจากว่าพอมีการ consolidate ออกไปแล้วเนี่ย ตัว earning อะไรเงี้ยมันก็อาจจะลดลงมาตามลำดับนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามองว่าบริษัทเนี่ยเขาก็น่าจะค่อนข้างกระตือรือร้นในการที่จะ ซื้อบริษัทหรือว่าลงทุนในบริษัท packaging เนี่ยเพื่อที่จะมาสมทบกับตัว earning ที่มันหายไปจากการขายธุรกิจโซล่าค่ะ
ขอคำถามสุดท้ายครับน้องน้ำพอดีก่อนหน้านี้นักลงทุนหรือว่าตลาดก็จะไม่ค่อยชอบนะครับเวลาที่
ค่ะ
BGC เนี่ยต้องมารับสินทรัพย์หรือรับของนะครับจากแม่นะครับแต่ว่าคราวนี้พอขายทุกอย่างคืนไปเนี่ย คิดว่าเขายังต้องไปซื้อของแม่อีกไหมหรือว่าน้ามองว่าเขาจะเป็นการไปซื้อ ข้างนอกแล้วเหมือนกลยุทธ์เดียวกับที่ทางSCGP หรือว่าตัว ของบริษัทกลุ่มปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยใช้ นะครับน้ามีความเห็นตรงนี้ยังไงบ้าง
น้ำคิดว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าที่จะซื้อทั้ง ผ่านทางของบริษัทแม่เองหรือว่าอาจจะเป็นกลยุทธ์เดียวกับ SCGP ซึ่งตรงนี้คิดว่าทางบริษัทเนี่ยเขาน่าจะดูผลตอบแทนหรือว่า synergy ระหว่างแต่ละบริษัทเนี่ยเป็นหลัก มากกว่าค่ะ
โอเคครับได้ครับน้องน้ำวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวเรา พบกับพี่ทิพย์ต่อเลยครับ